สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนปี 2564 ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2564 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ และนอกจากดาวพระพฤหัสจะเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ และอย่างที่ทราบกันดีว่าในขณะนี้เวลานี้ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้เรามาพิจารณากันเลย ในแต่ละดวงดาวว่าโคจรไปอยู่จุดใดและจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีธนูอย่างไรบ้างนะคะ มาไล่ดูกันไปทีละดวงดาวเลยค่ะ ดาวดวงแรกนะคะก็ขอเริ่มที่ดาวพระพฤหัสเลยค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเนื้อเป็นดาวเจ้าตัวของคุณ เป็นดาวประจำตัวของคุณอย่างที่บอกไปนะคะว่า ดาวพระพฤหัสนั้นได้อยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ระยะเวลาประมาณ 6 เดือนเลยนะ ที่ดาวพระพฤหัสจะอยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับคนรอบข้าง มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นลักษณะของการติดต่อเจรจาประสานงาน หรืออาจจะมีการทำธุรกิจทำธุรกรรมเกี่ยวกับทางออนไลน์ ทางโซเชียลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สหัชชะหมายถึงคนรอบข้าง หมายถึง connection หมายถึงเพื่อนฝูง และสหัชชะก็ยังหมายถึงโซเชียล หมายถึงสื่อออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ถือว่าอยู่ในภพเรือนที่ดี มีการเจรจา มีการติดต่อ มีการซื้อการขาย ซื้อมาขายไปทำธุรกิจอะไรก็คล่องตัวในช่วงนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใด ที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้านะคะ การที่ดาวประจำเนื้อประจำตัวมาอยู่ในภพเรือนแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะมีการติดต่อซื้อขาย มีการพูดคุย มีการดีลงานเกิดขึ้นบ่อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระอาทิตย์กันบ้างค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2564 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะได้โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนค่ะ นั่นก็คือได้โคจรมายังเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนู ได้ทำมุมเล็งลัคนานั่นเองนะคะคำว่าเล็งลัคนานั่นหมายถึงมาถึงตัวคุณส่งมาถึงตัวเจ้าลัคนานั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์หมายถึง ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ สุภะหมายถึงอะไร สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สุภะหมายถึงความก้าวหน้า สุภะหมายถึงชื่อเสียงก็ได้ หรือจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นสุภะยังหมายถึงความลงตัวลงรอยความสมบูรณ์นั่นเองนะคะ และการที่ดาวของความสมบูรณ์ ความลงตัวลงรอยมาเล็งลัคนาแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เลยที่ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีเกณฑ์ดี คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์มาทำมุมเล็งลัคนานั้นหมายความว่าเล็งมายังเรือนของดาวพระพฤหัส ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรกันอีกนะคะ ตามคัมภีร์โหราศาสตร์ที่บอกไว้ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองนะคะ ดาวพระพฤหัสก็เปรียบเสมือนดาวของครูบาอาจารย์นะคะ ดาวคู่มิตรมาเล็งถึงกันแบบนี้นะคะ งานใดที่ชาวลัคนาราศีธนูทำอยู่ จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น และคำว่ามีชื่อเสียงเนี่ย ไม่ได้หมายถึงคุณจะเป็นที่โด่งดังเหมือนดาราอะไรนะคะคำว่ามีชื่อเสียงนั่นก็คือมีเขาเรียกว่าตีความหมายได้หลายแง่หลายมุมค่ะนั่นก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการค้าขายดีมีลูกค้าเข้ามาในร้านของคุณบ่อยมากขึ้นหรือชื่อร้านของคุณนะคะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับคำชมจากหัวหน้างานมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานลูกค้าชื่นชอบในผลงานของคุณหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้เพิ่มเงินเดือนก็เป็นไปได้ค่ะอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยเช่นเดียวกันพันธุนั้นก็หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะคะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะทำมุมเล็งลัคนาแบบนี้เล็งมายังดาวพระพฤหัสแบบนี้มันมีเกณฑ์ชัดเจนในเรื่องของการงานมากๆค่ะว่าคุณจะมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขึ้นเงินเดือนมีโอกาสที่จะเป็นที่นิยมของคนรอบข้างและนอกจากนั้นสุภะก็ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระอังคารกันบ้างค่ะดาวพระอังคารนะคะได้โคจรมาอยู่ในราศีกรกฎนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูค่ะโคจรมายังเรือนมรณะตรงนี้มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์นะคะจะมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ในช่วงปลายเดือนค่ะดาวพระอังคารเนี่ยลักษณะของเขาจะหมายถึงรถรายวดยานพาหนะต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ดาวพระอังคารโคจรมายังเรือนมรณะแบบนี้สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการขับรถขับราเรื่องอุบัติเหตุเรื่องโรคภัยเรื่องสุขภาพนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองค่ะแต่เกณฑ์ดีของดาวพระอังคารนั้นก็คือได้มาอยู่กับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดค่ะไม่ว่าจะเป็นดึงดูดเพื่อนร่วมงานดึงดูดลูกค้าหรือดึงดูด เพศตรงข้ามเป็นไปได้นะคะเพียงแต่อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของลมฟ้าอากาศพายุต่างๆนะเพราะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเวลาโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะอันนี้ก็คือเตือนกันไว้นะคะชาวลัคนาราศีธนูนะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระพุธกันบ้างค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีธนู ขออภัยค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ซึ่งในขณะนี้เวลานี้นะ ดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในเรือนอริค่ะ อยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าดาวพระพุธและดาวพระราหูมาเจอกันที่เรือนอริแบบนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากในเรื่องของการงานค่ะ ดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวคู่อันธพาลเป็นคู่วิวาท เป็นคู่ของปากเสียง เป็นคู่ของการทะเลาะขัดแย้งต่างๆ นานานะคะ เพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะ ซึ่งดาวพระพุธตัวแทนของเขาก็จะเป็นตัวแทนในเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการเจรจา เรื่องของเอกสาร เรื่องของการติดต่อประสานงานนั่นเองนะคะ แล้วมาเจอกับคู่อริอย่างดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย เป็นเกณฑ์มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยที่ชาวลัคนาราศีธนู จะมีความขัดแย้งไม่พอใจหงุดหงิดใจ หรือโมโหหัวร้อนให้กับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่บริวารของคุณ หรือคนที่คุณต้องติดต่อเจรจาประสานงานด้วย มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปแบบไม่ได้ดั่งใจคุณ แล้วคุณก็หงุดหงิดอารมณ์เสียประมาณนี้นะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งสมัยก็เลยมองว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงาน ซื้อมาขายไปการดีลงานต่างๆ อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะ ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มาก แต่ถามว่ามีเกณฑ์ดีไหม มีเกณฑ์ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนแบบนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะ และในช่วงนี้นะคะ การขอความช่วยเหลือ การขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน จากคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้รับการตอบรับเป็นเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย การจะขอให้คนอื่นช่วยเหลืออะไร การจะขอความร่วมมือจากหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานจากลูกค้าต่างๆนะคะ ก็อาจจะได้รับการปฏิเสธต้องบอกตรงๆแบบนี้ หรือได้รับการ ตอบรับมาแบบที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ ไม่ดีเท่าที่ควรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะ ดาวความรักก็คือดาวพระพุธนี่แหละค่ะ ซึ่งโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูก็อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แต่อยากจะบอกเลยก็เกิดขึ้นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นทั้งเดือนนะคะ มาเจอกันในเรือนอริแบบนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่ามีอุปสรรคมีปัญหา มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงในเรื่องของการงาน หรือใครที่เป็นคนโสดนะคะกำลังจะไปจีบใครอาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของการจีบสาวประมาณนี้หรือแอบชอบใคร อาจจะไม่ได้รับการตอบรับกลับมา มันมีเหตุการณ์หลากหลายเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และในจังหวะที่ดาวคู่ศัตรูอยู่ด้วยกันในเรือนอริแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้หลายอย่างหลายประการกันเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระเสาร์กันบ้างค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่สำคัญมากๆของชาวลัคนาราศีธนูเช่นกัน เพราะดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ ดาวพระเสาร์ได้โคจรมายังเรือนกดุมภะคือโคจรมายังเรือนการเงิน ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2563 แล้ว ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ และก็จะอยู่ในจุดนี้ยาวไปประมาณ 2 ปีกว่ากันเลยทีเดียวค่ะดาวพระเสาร์ถือว่าให้คุณเกี่ยวกับเรื่องเงินมากๆเลยนะ แต่ลักษณะของดาวพระเสาร์นะคะ จะเป็นลักษณะที่จะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงินนะ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูคุณต้องรู้ไว้เลยว่าจะต้องแลกด้วยความเหนื่อย จะต้องออกเหงื่อ จะต้องเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงิน เจอกับแรงกดดัน เจอกับความเครียดอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระเสาร์เวลาให้คุณกับใครเนี่ยก็จะเป็นไปในลักษณะที่ค่อยให้ไปเรื่อยๆ ค่อยให้ไปทีละนิดทีละนิด แต่การที่จะให้ไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยจะต้องแลกมากับความเหนื่อยยาก ต้องต่อสู้ดิ้นรนประมาณนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจึงต้องรู้ตัวเองเลยว่า การที่คุณจะได้เงินมานั้น คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องออกแรง อยู่เฉยๆมักจะไม่ค่อยได้นะคะ เป็นแบบนี้นะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าการได้เงินของชาวลัคนาราศีธนู มันจะได้เงินจากความสามารถของตัวเองค่ะ และการได้เงินมาของคุณจะสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณได้ เพราะดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวของความมั่นคง เป็นดาวของความแน่นอนนั่นเองนะคะ ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ต้องไปหวังมากนะ ต้องขอพูดกันตรงๆแบบนี้ แต่ถ้าได้ก็ถือว่าดวงชะตาของคุณนั้นดีมาก ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะ แต่ไม่อยากให้หวัง อยากให้มุ่งไปกับเรื่องของการทำงาน มุ่งไปกับเรื่องของการตั้งใจหาเงินในอาชีพของคุณ ในเรื่องราวของการทำมาหากินแบบนี้ หวังได้มุ่งได้พยายามได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สมัยลืมไปค่ะ ขอฝากอีกสักนิดนึงนะคะว่าการที่ดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุมอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะคะเป็น เป็นระยะเวลา 2 ปีกว่าตรงนี้นะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่ดาวพระเสาร์นั้นได้โคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาค่ะ นั่นก็คือช่วงวันที่ 25 พฤษภาคม ยาวไปจนถึงช่วงวันที่ 27 กันยายนค่ะ เป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรพักองศา ก็จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้ฟังนะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้ สมัยได้อัปโหลดคลิปเหล่านี้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปย้อนฟังกันได้เลยค่ะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮง รวย ปัง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ